จังหวะชีวิตของทวีบุณยเกตุ นายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งเพียง สิบเจ็ด วัน สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย The Moment รายการที่ถอดจังหวะชีวิตผู้คนบนโลกเพื่อเรียนรู้และประยุกต์นำไปสู่ก้าวใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น ทวีบุณยเกตุเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ที่จังหวัดตรังค่ะ สาเหตุที่ชื่อว่าทวีเพราะว่าพ่อแม่แต่งงานกันในวันทวีทาภิเษก เด็กชายทวีเริ่มเรียนที่จังหวัดจันทบุรี เพราะว่าพ่อรับราชการเป็นเจ้าเมืองอยู่ที่นั่นค่ะ แต่เมื่อพ่อย้ายไปทำงานที่จังหวัดร้อยเอ็ด เขาก็ถูกส่งไปอยู่กรุงเทพกับลุงและป้า และเรียนจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่เจ็ด พอโตเป็นหนุ่มนายทวีก็ไปเรียนต่อที่อังกฤษและฝรั่งเศสจนจบปริญญาตรีวิชากสิกรรมเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตอนแรกนายทวีก็ตั้งใจจะไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกาค่ะ แต่ว่าระหว่างรอคำตอบอยู่ที่กรุงปารีส เขามีโอกาสได้ไปดื่มกาแฟกับเหล่าสมาชิกผู้ก่อตั้งคณะราษฎร ทั้งแปลกขีตสังคะ แนบพหลโยธิน ประยูรภมรมนตรี ทัศนัยมิตรภักดี และปรีดีพนมยงค์ ที่คุยกันแต่เรื่องการเมืองตลอดเวลา และในที่สุดก็ได้ชักชวนทวีให้เข้าร่วมทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองทวีรับปากทันทีแบบไม่ต้องคิดเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเขามีความคิดความตั้งใจแบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่สมัยเรียนที่อังกฤษ หลังจากพ่อบอกว่าส่งเรียนต่อเมืองนอกไม่ไหวแล้ว เพราะว่าพ่อเนี่ยเกษียณแล้วรายได้ก็ลดลง ทวีจึงเดินทางกลับเมืองไทยและมารับราชการที่กระทรวงเกษตราธิการ ช่วงก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองทวีไปทำงานไกลถึงจังหวัดขอนแก่นเลยนะคะ จนสหายผู้ร่วมก่อการส่งสัญญาณไปเขาจึงรีบเดินทางกลับกรุงเทพเพื่อมาร่วมปฏิบัติภารกิจสำคัญในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในช่วงต้นสงครามมหาเอเชียบูรพา ทวีได้นั่งเก้าอี้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีค่ะ แต่ว่าต่อมาก็ลาออกเพื่อไปเข้าร่วมขบวนการเสรีไทยตามคำเชื้อเชิญของปรีดีพนมยงค์โดยทั้งคู่ได้พูดคุยกัน สองต่อสอง ที่หัวหิน วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก แม้ว่าสภาผู้แทนราษฎรจะมีมติเลือกนายทวีนั่งเก้าอี้ประธานสภา แต่สุดท้ายก็ถูกขัดขวางค่ะ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่ไว้วางใจมองว่านายทวีมีท่าทีที่เป็นมิตรกับฝ่ายสัมพันธมิตร กระทั่งจอมพลป.พิบูลสงครามลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะแพ้โหวตกฎหมายสำคัญในสภาเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นายทวีจึงเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในรัฐบาลของนายควงอภัยวงศ์เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งนับเป็นปีสุดท้ายของสงครามมหาเอเชียบูรพาในระหว่างที่สงครามใกล้ยุติสถานการณ์ในประเทศไทยตึงเครียดมากโดยเฉพาะในพระนคร เพราะทหารญี่ปุ่นมั่นใจว่าไทยจะหักหลัง กระทั่งญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงครามในเดือนสิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ประเทศไทยจึงประกาศสันติภาพในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันสี่ร้อย แปดสิบแปด จากนั้นนายควงอภัยวงศ์จึงกราบถวายบังคมลาออกจากนายกรัฐมนตรี และได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้นายทวีบุณยเกตุเป็นนายกรัฐมนตรีสืบแทนต่อไปแบบขัดตาทัพ จนกว่าหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตัน และหัวหน้าเสรีไทยนอกประเทศฝ่ายสหรัฐอเมริกา จะเดินทางกลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามที่ได้ตกลงกันไว้ การขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดฝ่ายบริหารครั้งนั้นทำให้นายทวีกลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ห้า และมีอายุน้อยที่สุดที่ สี่สิบ ปี เก้า เดือน ยี่สิบเอ็ด วัน ก่อนที่หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชจะมาล้มสถิตินี้ โดยขึ้นครองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีขณะมีอายุ สี่สิบ ปี สาม เดือน ยี่สิบสี่ วันครั้งนั้นนายทวีบุณยเกตุนอกจากจะนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรียังควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการอีกสี่กระทรวงด้วยกัน ทั้งกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงเกษตราธิการ กระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งนับเป็นจำนวนสูงสุดจนถึงวันนี้ แม้รัฐบาลของนายทวีจะอยู่ในตำแหน่งได้เพียง สิบเจ็ด วัน คือระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถึง สิบหก กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด แต่ก็ยังไม่นับว่าเป็นรัฐบาลที่มีอายุน้อยที่สุดเพราะหลังจากนั้นเพียงหนึ่งปีรัฐบาลของนายปรีดีพนมยงค์ที่จัดตั้งเพียงสองวันก็ต้องกราบถวายบังคมลาออก เพราะในหลวงรัชกาลที่แปดสวรรคต แต่นายปรีดีก็ยังคงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป รัฐบาล สิบเจ็ด วันของนายทวีได้ประชุมกันทั้งหมด สาม ครั้ง มีการลงมติรวม ยี่สิบแปด เรื่องด้วยกันค่ะ หนึ่งในเรื่องที่เป็นที่จดจำมากที่สุดก็คือการเปลี่ยนชื่อประเทศไทยกลับไปเป็นสยาม แต่หลังจากจอมพลป.พิบูลสงครามกลับสู่ตำแหน่งผู้นำสูงสุดอีกครั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ชื่อประเทศสยามก็ถูกเปลี่ยนกลับมาเป็นประเทศไทย และใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้ อีกหนึ่งวาระสำคัญคือการจัดสวนสนามพลพรรคเสรีไทยที่ถนนราชดำเนิน โดยมีผู้เข้าร่วมประมาณ แปดพัน คน ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเศษ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เพื่อให้ฝ่ายอังกฤษและอเมริกาเห็นว่าไทยเนี่ยได้ทำอะไรไปบ้างภายในประเทศ และเสี่ยงภัยแค่ไหนในการฝึกพลพรรคเป็นจำนวนมาก ทั้งที่กองทหารญี่ปุ่นก็มีอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง เพื่อให้อังกฤษและอเมริกาเห็นใจ และไม่บีบบังคับกันเกินไป หลังก้าวลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นายทวีก็ยังคงได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอีกสองครั้ง รวมถึงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คนที่สองเมื่อปรีดีสิ้นสุดอำนาจลงและต้องลี้ภัยออกนอกประเทศด้วยภัยรัฐประหาร แปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นายทวีก็พลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วย ปีถัดมานายทวีโดนตั้งข้อหาพัวพันกบฏเสนาธิการ หนึ่ง ตุลาคม สองพันสี่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เมื่อได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกันนายทวีตัดสินใจขอลี้ภัยที่ปีนัง จนเมื่อจอมพลป.พิบูลสงครามสิ้นสุดอำนาจลง นายทวีจึงกลับมาตุภูมิและได้รับการทาบทามจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ให้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจ และได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ ต่อมาสภาก็มีมติเป็นเอกฉันท์ให้นายทวีดำรงตำแหน่งประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญ นายทวีใช้เวลาในช่วงบั้นปลายชีวิตผลักดันให้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และเป็นผู้นำรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นทูลเกล้าถวายให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงลงพระปรมาภิไธย นำมาสู่การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไปพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง หลังจากทิ้งช่วงมายาวนานถึง สิบสอง ปี นายทวีบุณยเกตุถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ขาดไปเพียง เจ็ด วันก็จะมีอายุครบ หกสิบเจ็ด ปี สิบสี่ วันหลังการอสัญกรรมของนายทวี รัฐธรรมนูญฉบับร่างมาราธอน สิบ ปีที่นายทวีนั่งเป็นประธานร่างได้ถูกฉีกทิ้งจากการรัฐประหารตัวเองของจอมพลถนอมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทั้งหมดนี้คือจังหวะชีวิตของนายทวีบุณยเกตุ นายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งสั้นที่สุดของไทย พบกับ The Moment ได้ใหม่ในทุกแพลตฟอร์มของ The People สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ